กองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยสมุทรสาครได้รายงานผลการตรวจสุขภาพประชาชนรอบบริษัท J and B Metal จำกัดในซอยกองพนันพลถนนเอกชัยตำบลบางน้ำจืดอำเภอเมืองสมุทรสาครนะคะ การตรวจเมื่อ เก้า เมษายนที่ผ่านมาจำนวน สามสิบสี่ คนพบว่ามี สิบหก คนที่ค่าแคดเมียมเกินมาตรฐานค่ะส่วนอีก สิบเจ็ด คนอยู่ในเกณฑ์ปกติ คนที่ค่าแคดเมียมเกินโรงพยาบาลได้รับเอาไว้รักษาตัวนะคะ นอกจากนี้ยังพบว่ามี สี่ คนที่มีอาการผื่นที่ผิวหนังจึงเข้าข่ายที่จะต้องรักษาในเบื้องต้นค่ะ อีกบริษัทหนึ่งคือซินหงเฉิงอินเตอร์เทค สองพันแปด จำกัดอยู่ในตำบลบางน้ำจืดอำเภอเมืองสมุทรสาครซึ่งพบกากแคดเมียม หนึ่งพันสามสิบสี่ ตันนะคะ ผลการตรวจ สิบสอง คนในเบื้องต้นไม่พบอาการผิดปกติ ก่อนหน้านี้โรงพยาบาลสมุทรสาครได้ตรวจสุขภาพและปัสสาวะให้กับพนักงานบริษัท J and B Metal จำกัดจำนวน ยี่สิบเอ็ด คนนะคะมีค่าแคดเมียมในร่างกายเกินค่ามาตรฐาน เจ็ด คนมีภาวะโลหิตจางเล็กน้อย สี่ คนแต่ยังไม่พบอาการป่วยจึงให้กลับบ้านแต่นัดติดตามอาการอย่างต่อเนื่องนะคะ ช่วงเช้าที่ผ่านมานายแพทย์กิติกันพิรมรักษาการผู้ตรวจราชการกระทรวงสาธารณสุขในเขตสุขภาพที่ห้าก็ได้ประชุมร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อติดตามสถานการณ์ค่ะภาพรวมการค้นหาแคดเมียมถุงบิ๊กแบ็กล็อตใหญ่ในสมุทรสาครตอนนี้ จากการตรวจยึดอายัด ในการปิดพื้นที่ สาม ครั้ง สี่ จุดนะคะได้แคดเมียมเกือบ แปดพัน ตันโดยเฉพาะที่ J and B นะคะพบมากที่สุด หกพันสี่ร้อย กว่าตันผู้ว่าราชการสมุทรสาครประกาศห้ามไม่ให้บุคคลเข้าไปอยู่อาศัยหรือดำเนินการใดๆส่วนที่ซินหงเฉินที่บางน้ำจืดเหมือนกันพบกากแคดเมียม หนึ่งพัน กว่าตันนะคะส่วนจุดที่ สาม โกดังเก็บสินค้าของนายกรวัชรพลนะคะอยู่ในตำบลคลองมะเดื่ออำเภอกระทุ่มแบนพบกากแคดเมียม สี่ร้อยหกสิบแปด ตันส่วนการขนย้ายกลับไปที่ต้นทางนะคะจากการหารือก็พบว่าจะเริ่มขนย้ายในวันที่ สิบแปด เมษายนและจะทำให้เสร็จสิ้นในเดือนพฤษภาคมนี้ค่ะ